บทบาทของ Gamera ในฐานะผู้ปกป้องเด็กนั้น มาจากประสบการณ์ที่เจ็บปวดของโนริอากิ ยูอาสะผู้กำกับหนังภาคแรก เขาเนี่ยเติบโตในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วได้เห็นผู้ใหญ่และครูของเขาเนี่ยปลูกฝังความสำคัญของลัทธิชาตินิยม และความทะเยอทะยานของจักรวรรดิญี่ปุ่น แต่หลังจากญี่ปุ่นพ่ายแพ้ พวกเขาก็ทิ้งทุกอย่างไป ยูอาสะยังเล่าเรื่องราวของครูคนหนึ่งที่เปลี่ยนจากผู้สนับสนุนลัทธิชาตินิยม ไปเป็นผู้สนับสนุนลัทธิคอมมิวนิสต์ นอกจากนี้ยูอาสะยังเคยเป็นนักแสดงเด็ก และพฤติกรรมที่เขาเห็นจากการแสดงเนี่ยทำให้เขาไม่ชอบนักแสดงโดยทั่วไป ความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยถูกนำมาใช้หนัง Gamera ภาคแรก โดยยูอาสะคิดว่า Gamera เป็นเหมือนสิ่งเดียวที่เด็กเนี่ยสามารถไว้วางใจได้ ซึ่งแนวคิดมันก็ดีแหละ แต่ถ้าเกิดใครดู Gamera ภาคแรกอ่ะ มันก็ไม่ใช่ฮีโร่ขนาดนั้นนะ มันช่วยเด็กแค่ฉากเดียวที่เหลือมันก็ทำลายล้างไม่ต่างจากก็อดซิลล่าเลยนะครับ คือกว่ามันจะเป็นฮีโร่สำหรับเด็กได้ก็ปาไป 3-4 ภาคหนึ่ง